นี่คือหนึ่งในร้านอาหารไทยซีฟู้ดที่ดีที่สุดที่ข้าแอดมินเต้จ๊าบเคยไปรีวิวมา ร้านระดับตำนานที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับถนนราชพฤกษ์20 กว่าปีเข้าไปแล้วปลาช่อนสีทองตัวใหญ่หลายคนยังไม่รู้นะครับว่าที่นี่คือร้านอาหารที่โคตรอร่อยคนย่านราชพฤกษ์ต่างล่ำลือไปทั่วมันอร่อยถึงขนาดที่ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในโลกก็ควรจะมาชิมสักครั้งไม่ได้พูดเวอร์เกินไปมันอร่อยจริงๆพะยะค่ะพร้อมจะลุยกันมานานแล้ว
ผู้คน มัน ว่า ไม่ ฮ่าฮ่าโย
ข้าแอดมินเต้จ๊าบและนี่ก็คือร้านที่มีชื่อว่าปลาอยู่เย็นราชพฤกษ์พอเดินเข้ามาโอ้โหเหวอเลยร้านใหญ่อลังการสวยงามมากรูปสวยทุกมุมว่าอยู่ยุโรปพะยะค่ะมาพิสูจน์กันว่าอาหารร้านนี้จะเป็นยังไงบอกเลยว่าสดมากไม่สดได้ไงของทะเลของสดทั้งหลายยังว่ายน้ำอยู่เลยแม่น้ำเป็นปลาเก๋าสดอาหารเหมือนจะพร้อมแล้วทีเด็ดของเขาคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันหนูนี้คือที่หนึ่งในดวงใจกุ้งผัดสตอน้ำพริกกะปิกุ้งกรอบหวานแซ่บหอมมะนาวขึ้นจมูกต่อมาเมนูนี้หากินที่ไหนไม่ได้คั่วเนื้อปูใบชะครามคู่ขนมจีนมันๆอร่อยกลมกล่อมโบราณแบบนี้อร่อยมากต่อมาเมนู
ถ่าย นึก มา ไม่ กุ้ง อาหาร เมนู กุ้ง กุ้ง ตบ แกง กราม แกง ตอบ
signature ปลาช่อนอยู่เย็นปลาช่อนสีทองว่ายน้ำ
บาน
deep fry คู่กับน้ำยำสูตรพิเศษของทางร้านนี้ข้าวขยำโคตรปู featuring กับน้ำจิ้มพริกตำสูตรโบราณปูกรรเชียงปูหวานเจี๊ยบเมนูนี้ต้องสั่งเห็นสั่งกันแทบทุกโต๊ะเชลผัดเนยกระเทียมตัวใหญ่สุกกำลังพอดีหอมเนยกลมกล่อมพริกไข่ปูก็มาใส่แบบไม่หวงเครื่องเลย
อั น ฟิ ไข่ เมนู เฮ้ย ตัว น้ำ
สุดท้ายนี่เป็นปลาสายทอดกระเทียมใครตัวมันอร่อยขนาดนี้เลยเหรอวะปลาสายร้านเขาก็จะมีหลายโซนเลยโซนห้องแอร์จัดเลี้ยงคาราโอเกะกิจกรรมต่างๆ
ตัว ร้าน กิจ
สนามเด็กเล่นให้อาหารกระต่ายอาหารปลาทุกทางและนี่ก็คือร้านที่มีชื่อว่าปลาอยู่เย็นราชพฤกษ์
สุด และ